สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะมารีวิวของเล่นกันนี่ ของเล่นที่จะรีวิวในวันนี้ก็คือแทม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  ทาดาเป็นบ้านต้นกระดาษจิ๋วซึ่งเราไม่รู้ว่าทำยังไงนะทุกคนไปเก็บกันเลยไปเร็วๆ มันมีแบบนุ่มๆด้วย เราไม่ค่อยสบายเท่าอุ้ยมันมีนุ่มๆแบบนี้ด้วย มันก็คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เออ นั่นแหละช่างเถอะ คิดไม่ออก อุ้ยแล้วก็มีเทป อันนี้เป็นเทปกาวสองหน้า อันนี้เป็นเทปใสอุ้ยน่ารักมาก แล้วก็มีอันนี้ อุ้ยอุ้ย เก็บมันออกมาก่อน คนมีนี่ด้วย แหมแค่เป็นตุ๊กแกทุกคน อุ้ย บ้า มันน่ารักมาก เอ๊ะเอ๋ ไม่มีคู่มือหรอ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบบ้าน คือไงอะ เราประกอบไม่เป็นอะ มันต้องหักออกมาปะ ใช่ใช่มันน่าจะต้องหัก โอ้ของเพียบเลยทุกคน เรามาแกะมันออกมาจากกันก่อน ว่ะ แล้วเขาไม่มีวิธีบอกด้วยอ่ะ คราวนี้ใครจะไปรู้ล่ะทีนี้ เราก็จะสับสนมึนงงไปด้วยกันนะครับ ใครรู้ช่วยบอกด้วยนะ <coughs> มันงงไปหมด อ่ะ โอ้ คลิปนี้อาจจะมี EP 2มั้งนะ เพราะว่ามันน่าจะยาวนานมากๆเลย หน้าบ้านก่อน อย่างแรกคือหน้าบ้าน อันนี้คือหน้าบ้าน แต่ว่าเราอย่าเพิ่ง เราอย่าเพิ่งไปสนใจพวกบ้านอะไรก่อน เรามาแกะ กันก่อน อันไหนที่มันต้องแกะบ้างอะ แล้วก็พวก บ้าน ก็เอาไว้ตรงนี้ อันนี้คือเป็นบ้านตุ๊กตากระดาษครั้งแรกที่เราทำเอง แบบคือแบบว่า เออไม่ใช่สิเราก็ทำเองทุกอันอยู่นั่นแหละ คือที่แบบว่าทุกคนรู้ว่าเราทำยังไง นี่ อย่างแรกที่เราจะลมแรงจัง จะเอาเทปม้วนใหญ่ๆเนี่ยเอาไว้ตรงนี้แล้วก็ ทำเป็นแบบแม่ทุกคนเตะเตะเตะอันนี้ไม่ต้องตัด โอ้โหได้แล้วตู้เย็น มา เราเชื่อว่ามี EP 2จริง ไม่ไม่ไม่โอ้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 ไม่ต้องสติ อ่ะ ผ่านไป4 นาทีแล้วนะ เร็วมากเลย เพิ่งเก็บได้ไม่กี่อันเองนะ อ้ว โอ้ ทุกคนก็คือเราจะไม่ตัดต่อ อันนี้คือช่องขี้เกียจตัดต่อไม่ใช่ขี้เกียจหรอก เออใช่ขี้เกียจตัดต่อนี่แหละ เฮ้ยอันนี้น่ารักมาก อ่ะ ได้แล้วหมดแล้วอันนึงนี่ แต่ตรงนี้ ฟัง ทุกคนแต่เราจะมารีวิวเลยนะนี่เรามีไดโนเสาร์ด้วยบังกล้อง นี่ อ้าปากปาก อ้าปากเปิดปากมาดูแล้วก็หางดุกดิกดุกดิก เป็นไดโนเสาร์ที่เราต่อเอง <coughs> โอ้ อันต่อไป ทำไมเขาไม่มีคู่มืออะไรบอกเลยอ่ะ มีอันปิวแล้วทุกคนสักครู่เราจะไปดำดิ่ง น่าตลก คนมันทุกคนมันไม่ใช่ชิ้นเล็กและชิ้นเล็กน้อยๆเลยนะ ทุกคนเราเก็บอะไรมันแบบนี้ แก้ไข ได้แล้วได้แล้ว น้องสภาพแย่มากเลยอันนี้ แกะต่อไป หนทางมาอีกหนทาง สิ้นสุด มาอีกยาวไกล ใช่ไม่ใช่มาอีกยาวไกลเหลืออีกยาวไกล คลิปนี้เราก็จะเงียบ นิดนึงเพราะว่าเรา ไม่ค่อยสบายและไม่ได้เงียบหรอกจริงๆอ่ะใช่ไม่ได้เงียบเลย เราไม่คุยกับใครอยู่เราเหงา เราปิดเทอมเราเหงาจนแบบ เราอยากคุยเยอะๆแล้วเหรอเนี่ย ใช่ไม่มีเพื่อนเล่นคิดถึงโรงเรียนน่ะ โอ้โอ้ไม่โอ้ไม่แต่ อ่ะ ครึ่งทางแล้วทุกคน ตู้ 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 อันนี้เลือกแกะด้วยโอ้โห อ๋อทุกคนฉันจะเรา จะสติแตกแล้วว่าเมื่อเราจะได้ไปต่อน้องต่อนี้แต่เราก็ต่อไม่เป็นแล้วเขาก็ไม่มี ข้อมูลอะไรให้เราเลย เรียบร้อยอันนี้หมด ไม่มีขยะฮะ จำไว้ก่อนไว้ตรงนี้ <laughs> เหลืออีกสองแผ่นที่ต้องแกะแล้วทุกคน การต่อน่าจะ ฉันว่าแล้วน่าจะมีแค่ EP 2เอ้ย มี3 EP เพราะว่าเราครั้งเนี้ยเราก็จะให้ทุกคนดู แล้วเราก็จะทำที่เหลือ จนกว่าจะใกล้เสร็จแล้วเราก็จะมาตกแต่งบ้าน ตอนตกแต่งบ้านเราก็จะได้เจอกันใหม่ แล้วก็ตอนเรามาเล่น อันนี้มันใหญ่ ทับไป อันนี้ก็ใหญ่ ทุกคนว่าเราต้องมีแฟ้มแล้วแหละ หาแฟ้มแป๊บ แฟ้มว่างๆมีป่ะ เอา ไม่ต้องเอากระดาษออกก็ได้ ปอเปียวมากเลยทุกคน รีบเอาใส่ รีบเอาใส่ กลัวชิ้นของไม่ <gasps> อันปลิวไปแล้ว หยิบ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  <sighs> เว้ยทุกคนน่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย แล้วจะมีอะไรจะบอกว่า เอ้ย ยังไม่บอกกว่าทำอันนี้เสร็จ ไม่ได้ทำสิ แกะให้หมดก่อน สิ่งที่เราจะบอกคือเราจะบอกว่า คลิปนี้ก็จะแค่นี้ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดีนะ บาย さよなら。